เรื่องนี้ไปดูพิธีไหว้ครูกับพานที่ถูกใจผู้ให้โดนใจผู้รับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายประกอบชัยสวัสดิ์ภูกลาง รับราชการครู โรงเรียนโนนสูงศรีธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ทางโรงเรียนก็ได้จัดกิจกรรมวันไหว้ครู
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง โอ้โห นี่พิธีไหว้ครูครับบรรยากาศสวยงามซาบซึ้งมากครับเนี่ย คุณครูได้พานไปแล้วอ๋ออร่อยอร่อย อะไรหยิบของได้พานไหว้ครูมากินได้ไงเนี่ยกินได้เลยนี่เป็นครูไงเป็นครูเฮ้ยครูก็กินของได้พานไม่ได้นะครับโอ้ทำไมจะกินไม่ได้ฮะนักเรียนเขารู้ว่าครูชอบกินขนมไงนักเรียนเขาเลยทำพานนี่เป็นขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมชั้นให้ครูโดยเฉพาะส่วนตัวเลยนั่นเนี่ยโอ้ยถูกใจ เป็นครูมากี่ปีกี่ปีไม่เคยเจอพานอย่างนี้เจออย่างนี้ครูก็ชอบชอบอร่อยเหลือเกินโอ้โห ขอคำขอคำ ครูคนอื่นนะเขารับพานมาก็นั่งดูดอกไม้ไปของเรารับพานมากินได้ด้วยเฉียบขาดมากนักเรียนของครูอ๋อ มาย่อยครูครับถามนิดเดียวอะไรเหรอเบาหวานน่ะเบาหวานน่ะเบาหวานนะว่ากันอีกทีวันนี้ขอดักหวานก่อนขอบคุณนักเรียนจริงๆเลย
ขอบคุณที่จะเตรียมไว้ให้ ขอบคุณที่จัดให้แต่ของดี ขอบคุณที่เรียกมากินฟรี ขอบคุณที่ฟรีตลอดงานเอาซะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณที่มีแต่น้ำใจ ขอบใจนะครับขอบใจ ขอบใจที่ให้แต่พระคุณ
ขอบใจที่ให้แต่พระคุณ ขอบคุณครับ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ลูกๆก็จะทำพานมาไหว้ครู ลูกๆไหว้ครูเสร็จผมรับพานเสร็จพานที่ลูกๆออกแบบดีไซน์เป็นพานขนมไทยขนมหวาน ซึ่งส่วนตัวผมแล้วก็เป็นคนชอบทานขนมก็อดใจไม่ไหวก็ทานขนมเลย ผมไม่รู้ว่าลูกๆประกวดพานจะได้อันดับที่เท่าไหร่ของโรงเรียน แต่สำหรับผมแล้วพานที่ลูกๆทำมาให้นะครับได้รับรางวัลชนะเลิศในใจผมตลอดครับผม
พานนี้ถูกใจคุณครูหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ถูกปากแน่นอน
ขอขอบคุณคุณประกอบชัยสวัสดิ์โพกลางครูโรงเรียนโนนสูงศรีธานีอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาเรื่องพานขนมหวาน